อุ้ย หมดกัด
Well, what can I do for you?
มัดกด
อ้าว โหไอ้ทำไมคนอย่างนี้
มัดกดมดกัด
ผมมัดกดเลยเหรอ่ะ
ใช่ มัด
โคตรโหดร้าย
เดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้น
มัดกดเลยอ่ะ ไอ้โคตรโหดอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นได้ยังไงไอ้มาเละอ่ะ
มันต้องผวนเป็นมดกัดพี่
ไม่ก็มัดกดเลยอ่ะ โคตรโหดเลย ผมตอนแรกพี่ฟังแป๊บได้หนึ่งตกใจฮะ ในหัวพี่แบบฮะ
มดกัด ไม่ใช่
ก็มัดกด
ไม่ใช่ไม่ใช่มัดกดอย่างนั้นดิ
ไม่งาจัด
มดกัดพี่มดกัด
โอเคโอเคพี่เชื่อ เชื่อก็ได้
โคตร โคตรเชี่ยเลย
ก็ ก็มัดกด
ตอนเล่นก็ลืมไม่ได้คิดเลย
มันโดน damage รัวๆเลยโดนหนามทิ่ม เห็นละ เต็มหน้าเต็มเต็ม
โด
ไอ้ที่บอกเลย
โดดมาอย่างเท่เลย
ที่บอกเลยแค่ว่าเต็มเต็ม เหมือนโอ้ย
จะโดดใส่มันซะหน่อยเต็มหน้าเลย
ไปไฟใหญ่มา ยิงช่วยกาเวียนหน่อยกาเวียนแม่งฮาเฉย เอาว่ะโอ้โหย
และ
โอ้ยเอาไอ้ <laughs> ต่อหน้าต่อตาเลย ไอ้บอก ตรงไหน
กำลังกำลังโหนสลิงมาเท่ๆเลย
ยังไม่เจอจับ ไม่ชาร์จยิงกระเด็นเลยอะ ว่าแรงด้วยนะ โคตรแรงอ่ะ
ให้กูเท่หน่อยก็ไม่ได้